สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับซีรีส์ Math for Kids นะครับ พี่บอยจะมาทบทวนองค์ประกอบของวงกลม แล้วก็สูตรสำคัญนะสำหรับน้องๆประถมศึกษากันนะครับ โอเค ถ้าเด็กๆเห็นหน้าจอตรงนี้เนาะนะครับ พี่บอยวาดรูปรอไว้แล้ว ตัวนี้เด็กๆ ใครๆก็รู้ใช่ไหมครับว่านี่คือวงกลมแน่นอนนะครับ แต่เรื่องวงกลมเนี่ยมีจุดสำคัญที่เด็กๆต้องพอทราบนะ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยมักจะถามเรื่ององค์ประกอบของวงกลม แล้วก็ การที่เรารู้จักสูตรการคำนวณวงกลมเนี่ยสามารถเอาไปช่วยทำโจทย์ได้หลากหลายเลยนะครับ อันดับแรกก่อนพี่บอยเริ่มต้นง่ายๆ สมมติว่าพี่บอยมีจุดตรงกลางตรงนี้ จุดตรงกลางตรงนี้นะครับ จุดตรงกลางตรงนี้เนาะเขาจะเรียกว่าอะไรครับ จุดศูนย์กลางของวงกลมตัวนี้นะนะครับ นี่ นี่คือจุดนะครับ ศูนย์กลางของวงกลมเนาะ ถ้าเกิดพี่บอยนะครับ ลากเส้นนะ จากจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ ไปยังจุดบนเส้นรอบวง อ่ะเด็กๆลองดูนะ พี่บอยลากมาเนี่ย จุดศูนย์กลางนี่นะ ลากเส้นมาจนถึงนะครับ จุดบนเส้นรอบวงเลย จุดนี้ อ่ะเด็กๆเห็นอะไรไหมอ่ะตรงนี้พี่บอยให้เป็น A ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นจุด B เนาะ เส้น เอ บี นะครับ เส้นส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่เด็กๆเห็นตรงนี้เนาะ นะครับ ที่พี่บอยลากมาเนี่ย ชิ้นนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า รัศมี อ่าเด็กๆน่าจะพอคุ้นเคยคำนี้นะครับ เส้นนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นรัศมี เขาจะใช้สัญลักษณ์ย่อว่าเป็นตัว R เล็ก นะ มาจากคำว่า radius นะครับอ่าตรงนี้รัศมีนะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดพี่บอยลากอีกเส้นหนึ่งอ่าเดี๋ยวลองดู พี่บอยลากเส้นสีส้ม ถ้าเกิดพี่บอยลากเส้นสีส้มนะฮะ นี่ เส้นสีส้มตัวนี้นะครับ พี่บอยลากออกมาจากตรงไหนบ้าง เป็นเส้นที่ลาก ทำไมครับ จากจุดนะครับ จุดหนึ่งนะ บนวงกลมเนาะ นะครับ จุดจุดหนึ่งบนเส้นรอบวงของวงกลมนะครับ ลากผ่านจุดศูนย์กลาง นะ ลากผ่านจุดศูนย์กลางจุด A นะครับ มาที่จุดบนเส้นรอบวงจุดหนึ่งตรงนี้ อ่าตรงนี้พี่บอยขอให้เส้นเป็นนะครับ ซี ดี เนาะ อ่าตามทันนะครับ ซี ดี นะ เส้นสีส้มตัวนี้ครับ เขาจะเรียกว่าอะไรฮะ เส้นผ่านจุดศูนย์กลาง นะนี่ ตัวเส้นสีส้มนี้นะ นะครับ พี่บอยขอเขียนนะ เส้นนะครับ ผ่านจุดศูนย์กลาง ของวงกลม โอเค ตามทันนะครับเด็กๆ เนี่ยตอนนี้ยังไม่หมดนะนะครับ องค์ประกอบวงกลม ตอนนี้มีอะไรบ้าง จุดศูนย์กลางรัศมีนะครับ เส้นผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลม ตามทันนะ เสร็จแล้วนะครับ มันมีอีกเส้นหนึ่ง ถ้าเกิดพี่มอยลากเส้นนะครับ จากจุดบน จุดบนเส้นรอบวงของวงกลมอะแต่ถ้าเกิดพี่บอยลากแบบไม่ผ่านจุดศูนย์กลางล่ะ อ่ะเด็กๆลองดูนะ ถ้าเกิดพี่บอยลากเส้นสีดำแบบนี้ เห็นไหมเส้นสีดำตรงนี้พี่บอยก็ต้องลากมานะครับ จาก จุดนะครับ บนเส้นรอบวงของวงกลมเนาะไปยังจุดบนเส้นรอบวงของวงกลมเหมือนกันสีดำตัวนี้ เห็นป่ะลากมาแบบนี้ อันนี้ไม่ผ่านจุดศูนย์กลางนะครับเส้นสีดำตัวนี้เนาะถ้าลากแบบนี้เนาะเขาจะเรียกว่าคอร์ดครับ นี่ คอร์ดของวงกลมนะ เห็นไหมตอนนี้นะครับองค์ประกอบเด็กๆพอจะรู้แล้ว นะครับว่าตัวไหนเส้นไหนเรียกว่าคอร์ดเส้นไหนเรียกเส้นผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับเส้นไหนเรียกรัศมีเส้นไหนเรียกจุดศูนย์กลาง เสร็จแล้วมันจะชอบมีคำถามหนึ่งนะฮะ ที่จะชอบถามว่าแล้วคอร์ด นะครับที่ยาวที่สุดของวงกลมเนี่ยนะครับคือเส้นไหน อ่าเส้นไหนคือคอร์ดที่ยาวที่สุดของวงกลมก็คือเส้นผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเส้นผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยนี่เป็นคอร์ดนะครับที่ยาวที่สุดนะ นี่ อันนี้คือคอร์ดที่ยาวที่สุด นะครับเส้นผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลม คำถามถัดไปนะครับที่เด็กๆจะเจอบ่อยๆเนาะ แล้วเส้นผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมล่ะมีกี่เส้น เส้นที่พี่บอยเลือกมาเนี่ยที่พี่บอยลองตีสีส้มเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วทำไมครับมีเพียบเลยใช่ไหม เส้นผ่านจุดศูนย์กลางนะครับของวงกลมเนี่ยบาเลยเนี่ยเส้นสีนี้ก็ใช่ใช่ไหม นี่นี่ก็ใช่ ใช่ไหมครับนี่ก็ใช่ มันมีเยอะมากอะนะครับมันมีเยอะมาก นะพี่บอยไม่สามารถวาดได้นะครับเพราะมันมีมากมายนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกับคอร์ดนะครับก็มีมากมายนับไม่ถ้วน นะฮะตรงนี้พี่บอยขีดเส้นนี้มานี่ก็เรียกว่าคอร์ดใช่ไหม นะครับขีดตรงนี้มาตรงนี้ก็เรียกว่าคอร์ดใช่ปะ ขีดตรงนี้มาตรงนี้ก็เรียกว่าคอร์ด เห็นปะคอร์ดมันมีเยอะมากนะพี่บอยก็ลากไม่ไหว แล้วรัศมีล่ะ อืม รัศมีก็เหมือนกันครับเด็กๆเนี่ยพี่บอยลากมาเนี่ยอันนี้ก็รัศมีใช่ไหมนี่ก็รัศมี นี่ก็รัศมีนะครับนี่ก็รัศมี ทำไมครับมีเยอะมากนะฮะมากมายไม่จำกัดนะครับนับไม่ถ้วนเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเป็นส่วนที่พี่บอยนะลากให้ดูเป็นตัวอย่าง โอเคตามทันนะครับ เสร็จแล้วถัดไปนะฮะถัดไป มันมีความสัมพันธ์หนึ่งนะครับที่เด็กๆต้องรู้นะครับระหว่าง เส้นผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมกับรัศมีเนาะ ตัวเส้นผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยนะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์ย่อนะครับว่าเป็นค่า d dog นะมาจากคำว่า diameter เนาะ นะครับย่ออ่าเป็นความหมายก็คือเส้นผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมซึ่ง เส้นนี้นะครับ จะมีค่าเป็นสองเท่าของรัศมีเสมอเนาะ d เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ สอง อาร์ เสมอ หรือบางตำรานะครับเขาก็จะย้ายสองไปหารนั่นเองอาจจะเขียนว่า r เท่ากับอะไรครับ d หารสองก็ได้ นะ คือเหมือนกันนะครับนะไม่ผิด นะนี่คือความสัมพันธ์นะครับระหว่างเส้นผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมกับรัศมีเนี่ยตัวนี้เด็กๆก็ต้องไปดู พยายามนะครับเนี่ยจดจำนะส่วนสำคัญของวงกลมให้ได้ โอเค ถัดไปนะครับถัดไป มันจะมีรูปพื้นที่หนึ่งครับ เด็กๆเห็นพื้นที่เดี๋ยวพี่บอยขอระบายพี่บอยขอใช้สีฟ้าแล้วกันนะ นี่ เด็กๆเห็นพื้นที่สีฟ้าที่พี่บอยระบายไหม พื้นที่สีฟ้าตัวนี้นะครับ ถ้ามองดีๆเหมือนรูปพิซซ่าเลย ใช่ไหมฮะ ที่เด็กๆชอบทานใช่ปะ รูปพิซซ่าตัวนี้ รูปพิซซ่าตัวนี้ครับ เป็นพื้นที่ที่เกิดจากอะไรครับ เป็นพื้นที่ที่เกิดจากรัศมีสองเส้นกับส่วนของเส้นรอบวง ใช่ไหม เนี่ย พี่บอยมีส่วนของเส้นรอบวงสีดำเนี่ย และพี่บอยก็มีรัศมี เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยมันเกิดจากตรงนี้เนาะ นะฮะ เพราะฉะนั้นนะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เกิดจาก นะ รัศมีนะ สองเส้น กับส่วนของเส้นรอบวงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ นะ ก็จะมีชื่อเรียกด้วยเนาะ นะฮะ พื้นที่ตรงเนี้ยที่เป็นรูปพิซซ่าเนี่ย เขาจะเรียกว่าส่วนของ sector ครับ นะ พื้นที่ตรงนี้นะ เขาจะเรียกว่าตัว sector นะครับ ซึ่งนะครับ พื้นที่ sector เนี่ย เดี๋ยวจะมีสูตรคำนวณด้วย เดี๋ยวพี่บอยจะบอกอีกที ตอนนี้เด็กๆพยายามจดจำนะครับ องค์ประกอบสำคัญให้ได้ เสร็จแล้ว อ่ะ พี่บอยขอใช้นะครับ ระบายเป็นสีเขียวแล้วกันนะ เด็กๆเห็นพื้นที่สีเขียวตรงนี้ไหม นี่ก็มีชื่อเรียกนะครับ พื้นที่สีเขียวนี่คืออะไรนะครับ มันคือพื้นที่ที่เป็นอะไรครับ ระหว่างคอร์ดกับส่วนของเส้นรอบวง นะ นะครับ อันนี้นะฮะ นะ คอร์ดนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนาะ เป็นพื้นที่ของคอร์ดนะครับ กับส่วนของเส้นรอบวง อ่ะ ทีนี้มีชื่อเรียกด้วยนะครับ อ่ะ ตัวนี้เรียกว่าพื้นที่ตรงนี้นะ เขาจะเรียกว่า segment ครับ เดี๋ยวพี่บอกขอขยับนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปวางพื้นที่กันนะครับ อ่า นี่คอร์ดเนาะ โอเค ตะกี้นะครับ คอร์ดกับส่วนของเส้นรอบวงนะ ตรงนี้เรียกว่านะครับ พื้นที่ตรงนี้เรียกว่า segment นะ อย่างเงี้ยเด็กๆ ถ้าเจอข้อสอบเนี่ย เด็กๆ ก็จะสามารถเรียกชื่อมันได้ละนะครับ อันนี้นะฮะ segment ของวงกลม โอเค ตามทันนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดพี่บอยอยากจะหานะฮะ พื้นที่ทั้งหมดของวงกลมก็หาได้เนาะ ใช่ป่ะ เนี่ยถ้าพี่บอยละเลงนะครับ พื้นที่ทั้งหมดของวงกลมเนี่ย เนี่ยเกิดละเลงไปเลย เราก็หาได้อยู่แล้ว ใช่ไหม พื้นที่สีเหลืองเนี่ยนะครับ เห็นไหมอันเนี้ยถ้าจะหาก็หาได้ ซึ่งเวลาเด็กๆจะหาเนี่ยเขาจะมีสูตรการคำนวณนะครับ พื้นที่ของวงกลม แต่การที่จะหาพื้นที่ของวงกลมได้เนี่ย เด็กๆต้องรู้จักค่าพายของวงกลมด้วยนะครับอ่ะเด็กๆลองดูเนาะตัวพายนะครับนะปกติตามตำราเนี่ยเขาอาจจะเขียนลักษณะนี้นี่ตัวพายเนาะแต่พี่บอยขอเขียนง่ายๆนะอย่างนี้นะนะครับขอเขียนง่ายๆเนาะเป็นแบบนี้อ่ะเรามาดูซิค่าพายคืออะไรครับ ค่าพายเนี่ยเกิดจากการเอาความยาวรอบรูปของวงกลมนะครับ หารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยพี่บอยเอานะครับ ความยาวนะรอบรูปนะครับของวงกลมเนาะและพี่บอยหารด้วยความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะนี่ซึ่งตัวเนี้ยนะฮะต่อให้เด็กๆนะจะทำวงกลมไซส์ไหนก็ตามนะครับ ความยาวรอบรูปหารด้วยความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยมันจะมีค่านะครับ ประมาณแล้วกันนะพี่บอยใช้คำว่าประมาณตัวนี้ สามจุดหนึ่งสี่ นะหรือนะครับยี่สิบสองส่วนเจ็ดเสมอ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับหรือยี่สิบสองส่วนเจ็ดเสมอ แสดงว่าถ้าเกิดพี่บอยอยากจะหาพื้นที่ของวงกลมนะครับ สูตรการคำนวณเนาะนะครับ สูตรการคำนวณในการหาพื้นที่ของวงกลมนะฮะสูตรคำนวณก็คือพายนะครับค่าพายคูณกับรัศมียกกำลังสองครับนี่หรือถ้าเด็กๆนะไม่ใช้นะครับรัศมียกกำลังสองเนี่ยเด็กๆใช้ r เป็นอะไรตัวนี้ได้เลย r เท่ากับอะไรครับ d หารด้วยสองนี่เส้นผ่านศูนย์กลางหารสองยกกำลังสองก็ได้เขาก็จะเขียนเป็นพายนะครับ d กำลังสองนะครับส่วนสี่นะซึ่งมันตัวเดียวกันนะครับเนี่ยตัวเดียวกันอ่ะอันนี้ตัวเดียวกันนะครับนี่ใช้ได้สองสูตรเลยเนาะจะพาย r กำลังสองหรือพาย d กำลังสองส่วนสี่ก็ได้นะฮะนี่หาพื้นที่นะแต่ถ้าเกิดอยากจะหานะครับความยาวของเส้นรอบวงเนาะเด็กๆก็หาได้จากสูตรนี้ครับสองคูณพายคูณกับรัศมีครับนี่สองคูณพายคูณกับรัศมีนี่พี่บอยก็ได้ละนะครับหาความยาวของเส้นรอบวง ยากไหมไม่ยากเนาะส่วนค่าพายเด็กๆเลือกใช้ได้เลยนะครับจะใช้ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับหรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็ได้นะครับแล้วแต่ลักษณะโจทย์เนาะก็คือเด็กๆพยายามดูรัศมีแล้วกันนะฮะว่าเจ็ดหารลงไหมถ้าเจ็ดหารลงใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด จะง่ายกว่าแต่ถ้าเจ็ดหารไม่ลงบางทีใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ก็อาจจะง่ายกว่านะครับ อ่ะถัดไปนะครับพี่บอยขอไปดูรูปวงกลมอีกนิดนึงเนาะ ตะกี้เด็กๆรู้จักนะครับจุดศูนย์กลางแล้วตรงกลางนี่เนาะนะครับตัว A นี่นะ A อ่ะตัว A เนี่ยนะครับมันจะมีมุมที่อยู่รอบจุดศูนย์กลางด้วยครับอ่ะพี่บอยขอใช้เป็นสีดำตรงนี้เนาะ สีดำตรงนี้นะฮะนี่ อันนี้เขาเรียกว่ามุมนะครับ รอบจุดศูนย์กลาง ของวงกลมนะครับจะมีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาเสมอมุมนี้นะ มีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาเสมอ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเด็กๆลองดูสิถ้าเด็กๆกลับมารูปนะครับพื้นที่ที่เป็น sector หรือรูปพิซซ่าของเราเนี่ย มันก็จะกินค่าไปมุมมุมหนึ่งใช่ไหม เนี่ยมุมสีแดงตรงเนี้ยกินไปมุมหนึ่งเนาะสีแดง ซึ่งสีแดงตรงนี้ที่กินมุมไปเนี่ยนะครับพี่บอยให้ชื่อว่าเป็นมุม นะครับ เซตาแล้วกัน อ่าเด็กๆเดี๋ยวพอเด็กๆโตขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆจะรู้จักคำนี้เนาะ นะครับตรงนี้นะครับเป็นค่ามุมค่าหนึ่งเนาะในวงกลมนะครับพี่บอยแทนว่าเป็นมุมเซตาแล้วกันเนาะ นะเรียกว่าเซตานะครับ เสร็จแล้วแสดงว่าถ้าเกิดเด็กๆอยากจะหาพื้นที่ sector ของวงกลม นะพื้นที่สีฟ้านี่หาได้นะครับมีสูตรการคำนวณเนาะ เพราะฉะนั้นพี่บอยจะวนกลับมาตรงนี้ใหม่ทีนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าพี่บอยอยากจะหา พื้นที่ นะครับ sector ของวงกลมนะพี่บอยก็เอาตัวค่ามุมที่โจทย์ให้มาเซตาเนี่ยลงเอ่อโจทย์อาจจะให้ตรงนี้มาเป็นมุมสามสิบองศาก็ได้หกสิบองศาก็ได้ นะมุมไหนก็ได้ที่เป็นถ้าเป็นรูปนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนมุมแหลม นะครับหรืออาจจะให้เป็นมุมฉากก็ได้นะ นะครับมุมฉากเก้าสิบองศาก็ได้คือได้หมดเลยก็เป็นค่ามุมเซตานั่นแหละ เด็กๆก็เอาค่ามุมเซตาตัวนี้ครับ หารด้วยนะ สามร้อยหกสิบองศาครับ นี่ พี่บอยก็หารด้วยนะครับสามร้อยหกสิบองศาเนาะและเด็กๆคูณกับนะครับพื้นที่วงกลม นี่ไง นะก็เอาเซตานะครับหารด้วยสามร้อยหกสิบองศาคูณกับนะครับ พาย r ยกกำลังสองนั่นเอง เรียบร้อยแล้วเห็นนะเพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็ได้เป็นพื้นที่ sector แล้วนะ โอเคนะครับเห็นไหมตอนนี้มีทั้งหมดกี่สูตรแล้วครับมีสูตรหาความยาวเส้นรอบวงใช่ไหมสูตรหาพื้นที่ของวงกลมนะครับแล้วก็พี่บอยเสริมด้วยสูตรหาพื้นที่ sector นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ระหว่างรัศมีสองเส้นกับส่วน ของเส้นรอบวงนั่นเอง โอเคเด็กๆตามทันนะครับเห็นไหมเนี่ยพอเราพูดถึงองค์ประกอบวงกลมเนี่ยนะครับมีสิ่งที่เราจะต้องรู้เยอะเลยใช่ไหมครับก่อนจะทำโจทย์กัน เห็นไหมว่าไม่ง่ายนะครับเรื่องวงกลมเนี่ยถ้าเด็กๆไม่รู้พื้นฐานตรงนี้นะครับเดี๋ยวเวลาไปทำเนี่ยเดี๋ยวจะมึนอีก โอเคตามทันนะครับเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวใน Math for Kids นะครับใน อี พี ที่สี่นี้นะพี่บอยขอจบนะครับไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวเด็กๆระดับประถมศึกษานะครับสามารถติดตามได้ว่าเรื่องถัดไปพี่บอยจะเอาอะไรมาสอนต่อเนาะอย่าลืมไปทบทวนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัดไปนะวันนี้พี่บอยไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ